สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับประจำวัน พุธที่ 14 กันยายน 65 นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนรับชมแนวทางของวันที่ 14 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 12 กันก่อนนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ที่ผมได้ให้ไว้นะครับในวันจันทร์ที่ 12 นะครับ ลาวพัฒนาเด่น 2 ตัวของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ 7และก็8นะครับฟันไปที่8นะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับ91919นะครับ ในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดนะครับแต่ว่าอย่า ตามสูตรคำนวณนะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับมาเบิ้ลหามบนนะครับ919 บนนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่9หลักร้อยบนนะครับแล้วก็9หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็9หลักหน่วยล่างนะครับ ก็ในส่วนของเด่น3ตัวนะครับก็ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ก็ในส่วนของเด่นนะครับถือว่าหลุดไปนะครับยังไงขออภัย ตัวรูดนะครับ สำหรับสูตรหลักนะครับถือว่าพลาดไปนะครับ ยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ สูตรหลักนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่1และก็2นะครับฟันไปที่1นะครับ ผลนะครับ91919นะครับก็เข้ามาที่1หลัก10บนแล้วก็ หลัก10ล่างนะครับมาเด้งบนล่างนะครับสำหรับสายรูดนะครับรูด1เด้งบนล่างนะครับ ก็ ยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของวันที่14กันเลยนะครับ ก็ในส่วนของสูตรหลักนะครับก็หวังว่าจะกลับมาเดินต่อนะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับ เรามาเริ่มกันที่เด่น2ตัวนะครับของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เด่น2ตัวนะครับที่ผมคำนวณได้นะครับสำหรับแนวทางของวันที่14นะครับผมคำนวณได้ที่7และก็8นะครับ ผมฟันไปที่7นะครับ ชุดคู่7นะครับก็จะได้ที่70 71 72 78และก็79นะครับ ชุดคู่8เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น80 81 82 88และก็89นะครับ ชุด3ตัวนะครับ คำนวณได้ที่ 5 7 1 และก็ 9 7 1 และก็ 6 7 8 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับคำนวณได้ที่ 6 9 และก็ 2 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ผมฟันไปที่ 71 นะครับ และก็ 78 ชุดคู่ 8 เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นที่ 81 และก็ 88 นะครับ และก็ชุด 3 ตัวนะครับ ฟันไปที่ 9 7 1 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของวันที่ 14 นะครับยังให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับมีโอกาสมาได้ 50% นะครับตามสูตรคำนวณนะครับ แนวทางนะครับยังมีโอกาสมาเบิ้ลหามได้ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับชุด 2 ตัวนะครับส่วนตัวนะครับ ผมชอบไปที่ 71 และก็ 81 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับชอบตามตัวฟันนะครับ 971 นะครับ แล้วก็สำหรับเด่น 2 ตัวนะครับ ผมก็ชอบไปที่ 7 ตามตัวฟันนะครับ อย่างที่บอกนะครับเด่น 2 ตัวนะครับให้เพื่อนๆนะครับระวังคู่ ระวังนะครับ ส่วนมากนะครับจะมากับเด่น 3 ตัวนะครับ แต่ตามสูตรคำนวณนะครับในส่วนของ 76 ไม่มีนะครับ79 มีนะครับ79 89 นะครับมีแล้วก็ 72 82 นะครับก็มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ 72 79 82 79 นะครับ ถึงแม้นะครับจะไม่อยู่ในตัวฟันของสูตรคำนวณนะครับแต่ก็ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จริงๆนะครับในส่วนของแนวทางของวันที่ 14 นะครับชุดคู่เจาะ 2 ตัวนะครับ ผมชอบทุกชุดนะครับเพราะว่าในหลายสูตรนะครับมีโอกาสมาได้ทุกชุดเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะนำมาใช้เฉพาะสูตรตัวฟันนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปพิจารณานะครับหรือ จะเลือกเฉพาะ ชุดที่ชนกับเด่น 3 ตัวนะครับ72 79 หรือ 82 89 ไปนำไปพิจารณาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ชอบชุดไหนนะครับนำเลือกไปใช้ได้นะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับเด่น 2 ตัวนะครับทั้ง 7 และก็ 8 นะครับ2 ตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง 2 ตัวนะครับ ชุด คู่เจาะ 2 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ทุกชุดนะครับมีโอกาสมาได้นะครับแต่ตามสูตรคำนวณฟันไปที่ 71 78 81 88 นะครับ ก็จะมีโอกาสมาได้มากกว่า อีก 6 ชุดนะครับ ก็ มีโอกาสมาได้ทุกชุดนะครับยังไงเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบชุดไหนก็นำชุดนั้นไปใช้นะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่น2ตัวนะครับ ผมคำนวณได้ที่4และก็3นะครับผมฟันไปที่4นะครับ ชุดคู่3ตัวนะครับกับ2ตัวนะครับเช่นเดิมนำ2สูตรนะครับมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับ ก็จะได้ที่7 8 4 7 8 3และก็7 4 3 8 4 3นะครับก็จะได้ที่2ชุด4ชุดนะครับ คู่2ตัวเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ที่7 4 8 4 7 3และก็8 3นะครับ ได้ที่4ชุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่จับวินนะครับนำเด่น2สูตรมาจับวินกันนะครับ ชุดคู่เน้นนะครับในส่วนของ ชุดคู่จับวินนะครับ ผมให้เน้นไปที่7 8 4นะครับและก็7 4 8 4นะครับให้ไว้ที่3ชุดเช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดคู่เน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ4และก็3นะครับ ส่วนตัวนะครับชอบไปที่4ตามตัวฟันนะครับ เพราะว่าหลายสูตรนะครับชนกันที่4หลายสูตรนะครับ แต่ว่า3นะครับ ก็มีหลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเด่น2ตัวของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับให้เพื่อนๆระวังทั้ง4และก็3นะครับ แต่ตามสูตรฟันนะครับฟันไปที่4นะครับถ้าเพื่อนๆชอบที่4ก็นำ4ไปใช้นะครับหรือจะชอบที่3ก็นำ3ไปใช้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ คู่3ตัว2ตัวนะครับที่ผมชอบนะครับตามสูตรฟันเลยนะครับ784แล้วก็7484นะครับแล้วก็ ชุด3ตัวนะครับเช่นเดียวกันนะครับ784ตาม สูตรฟันไว้ให้เลยนะครับ ในส่วนของ ตัวเน้นชุดคู่จับวินนะครับ จะชอบ7 4 8 4 มากกว่า 7 3 8 3 นะครับ แต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับทุกชุดมีโอกาสมาได้ทุกชุดนะครับยังไงเพื่อนๆชอบชุดไหนก็นำไป ใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องตามแนวทางนะครับ สูตรที่ฟันไว้ให้นะครับอย่างที่เพื่อนๆติดตามเสมอนะครับ ตัวฟันอาจจะไม่มานะครับ บางทีก็มาตัวรองได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าสูตรคำนวณนะครับ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า หวยจะออกอะไรนะครับแต่ว่านำแนวทางและก็ การคำนวณนะครับ นำมาเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับก็ สรุปครบถ้วนให้เช่นเดิมนะครับ ก็หวังว่าแนวทางทั้ง2สูตรจะเดินต่อทั้ง2สูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับทั้งเพื่อนๆสมาชิกเก่าและก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมแนวทางของทางช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงถ้าถูกใจแนวทางนะครับหรือแนวทาง ที่ผมได้ นำมาแบ่งปันนะครับมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆแนวทางใหม่ๆนะครับมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับและก็ ในคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับในวันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ ปังๆเฮงๆรวยๆนะครับ กับแนวทางหวยลาวพัฒนากันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ